สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ดิฉันแพนเค้กรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่มีโอกาสได้มาดำเนินรายการที่สนาม TOT แห่งนี้ วันนี้ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ PA ได้มาเยือนทีม TOT SC นะคะ เรารู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ เพราะเมื่อเราลงจากรถมานะคะ เราได้มา ช่วยกันบำเพ็ญ สาธารณประโยชน์ในการกรอกทรายค่ะ เรามีสมาชิกหลายคนจากเราไปทุกคนเสียงหน่อยค่ะ ไปสัมภาษณ์ผู้ที่มาเชียร์ในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นพิธีกรภาคสนามแพนเค้กค่ะ ดีใจมากเลยนะคะ ที่พบกับแฟนปราสาทสายฟ้า อยากถามว่าเชียร์ปราสาทสายฟ้ามานานหรือยังคะ
ก็เพิ่งเชียร์ได้2 ปีนี้เป็นเข้า2 ปีนี้
ทำไมถึงอยากเป็นกองเชียร์ปราสาทสายฟ้าคะ
ก็เป็นทีม บ้านเกิดของเราเป็นทีมบุรีรัมย์ เราก็มีความสุขที่ได้เชียร์ทีมบุรีรัมย์
แล้วทุกครั้งที่เชียร์นะคะ รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกโอ้ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกมันมีชีวิตชีวา รู้สึกว่ามันมีความสุขนะครับที่ได้เข้ามาในสนามบรรยากาศโดยเฉพาะการเจอ hardcore ซึ่งมันมีหลากหลายครูก็มีชาวบ้านก็มีพยาบาลก็มีแต่สวยๆทั้งนั้น
แล้วคิดว่าปีนี้ปราสาทสายฟ้าจะได้เป็นแชมป์ไหมคะ
น่าจะได้สามแชมป์เลยผมว่าน่าจะสามแชมป์
โอ้โห
น่าจะได้ triple แชมป์ เตรียมฉลอง
ขอเสียงดังๆให้กับทีมปราสาทสายฟ้าด้วยค่ะ
เฮ้
ตอนนี้มาอยู่ที่ประตูทางเข้าทีมเยือนของทีมปราสาทสายฟ้าค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่านักรบปราสาทสายฟ้ากำลังเข้ามาขอเสียงหน่อยค่ะ บรรยากาศตอนนี้คึกคักมากเลยนะคะ และเราจะไปที่อัศจรรย์เชียร์ด้านบนเชิญเลยค่ะ ตามดิฉันมาค่ะ บูบี้จะมาประชันกับแพนเค้กค่ะ
สามแต้มค่ะวันนี้สามแต้ม
บูบี้แน่นอนค่ะตอนนี้ดิฉันมาพบกับ ผู้ที่ต้อนรับเรานะคะ เป็นผู้กำกับค่ะขอเสียงหน่อยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีพี่น้องบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับ
ขอเชิญ
ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับสู่สนาม TOT ครับ
ค่ะ เชิญด้านบนเลยนะคะ
ครับเชิญเลยครับพี่น้องทุกท่านนะครับ
นะคะกับคุณแฟนขอบคุณมากนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดิฉันมาอยู่ที่กองเชียร์ของนักรบปราสาทสายฟ้าแล้วนะคะ ขอเสียงทุกคนด้วยค่ะ ขออนุญาตมองหากลุ่มกองเชียร์ที่หน้าตาดีสักครู่นะคะ โอ้เราพบแล้วค่ะ นี่ไงคะ กลุ่มคนหน้าตาดีค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะเป็นแฟนปราสาทสายฟ้ามานานหรือยังคะ
เอาอย่างนี้นะครับพี่น้อง hardcore นะครับ ลูกนิดนึงนะขยับ
ครับเป็นมานานแล้วครับตามเชียร์กันมานานนะครับ
หน่อยนะครับเดี๋ยวเยี่ยมเลยนะครับ เอากอง
รู้สึกเป็นยังไงคะกับทีมว่าที่แชมป์ในปีนี้ค่ะ
อ๋อยินดีครับเพราะมีโอกาสความเป็นไปได้สูงมากครับ เอาว่าที่แชมป์ครับปีนี้แน่นอน3แชมป์ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับรู้สึกว่าตัวเองหน้าตาดีนะครับแต่พอเข้ามาอยู่รวมกลุ่มในลาวาเฟซบุ๊กหน้าตาดีน้อยลงครับเพราะมีทุกคนหน้าตาดีกันหมดทุกคนเลย
ขอเสียงกลุ่มคนหน้าตาดีหน่อยค่ะ อ๋อค่ะวันนี้น่ารักมากเลยนะคะเหมือนกับบูบี้เลยนะคะขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแพนเค้กอะไรคะจำแพนเค้กได้ด้วยเหรอคะ ใจมากเลยนะที่มาสัมภาษณ์น้องบูบี้
แพนเค้กจะสู้บูบี้ได้ไหมล่ะคะวันนี้
ไม่เป็นไรวันนี้เรามาส่งเสียงแข่งกันหน่อยขอเสียงหน่อยค่ะ หลังจากที่เราสัมภาษณ์กองเชียร์แล้วนะคะขออนุญาตสัมภาษณ์ผู้นำเชียร์ค่ะมาแล้วค่ะตามดิฉันมาเลยนะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ค่ะเป็นผู้นำเชียร์ทีมปราสาทสายฟ้ามานานหรือยังคะ
ครับปีนี้ครับปีที่2แล้วครับ
รู้สึกเป็นยังไงคะกับการเป็นผู้นำเชียร์ของทีมนักรบปราสาทสายฟ้าค่ะ
ก็สนุกดีนะครับสนุกดี
บรรยากาศการเชียร์มี ลักษณะที่แตกต่างเป็นเอกลักษณ์ต่างจากทีมอื่นยังไงคะ
ตั้งจะตอบแบบไหนครับ <laughs> ก็ของเราก็จะมีความพร้อมเพรียงมากกว่าทีมอื่นนะครับคือเชียร์กันเป็นแบบระบบครอบครัวมานานแล้ว
เอาจริงนะเนี่ย ลอง ทดสอบ
โอ้อย่าลองเลย
หนึ่งสิคะ
เดี๋ยวค่อยพร้อมทีเดียวเลยครับตอนนี้เพราะมันร้อนมากเลยเดี๋ยวกองเชียร์เราไม่ไปด้วยมันจะไม่สนุกนะ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์ประธานสโมสร
โอเคครับ โอ้แพนเค้กรับไม่ได้เลย
บุรีรัมย์เอฟซีซึ่งเป็นประธานเชียร์ ปราสาทสายฟ้าขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะกับ 4-0
เจ็บปวดเละตุ้มเป๊ะเลยครับ
มีคนตอบแทนแล้วค่ะ
วันนี้นะคะทราบว่าอัดฉีดลูกละ 300,000 บาทจริงไหมคะ
จริงไม่จริง ก็4 32 บวก5จากฝูงอีก1เป็นเท่าไหร่คะบวกเลข
1,300,000โอ้โห ช่วยกันร้องเพลงนี้หน่อยค่ะเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปใจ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  ตอนนี้นะคะดิฉันพิธีกรภาคสนามแพนเค้กค่ะจะไปสัมภาษณ์ผู้ที่มาเชียร์ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันมองไปก่อนนะคะว่า เราจะคัดเฉพาะคนหน้าตาดีเท่านั้นค่ะเอาเราครบแล้วค่ะ คนนี้นี่เอง เป็นแฟนปราสาทสายฟ้าเหรอคะ
ครับผม
เชียร์ปราสาทสายฟ้ามากี่ปีแล้วคะ
5 ปีกว่าแล้ว
ตามดิฉันมาเลยนะคะ เราจะไปสัมภาษณ์แขกรับเชิญที่มาร่วมเชียร์ทีมปราสาทสายฟ้า ฉันกำลังมองหาแขกที่จะมาร่วมอ๋อสวัสดีค่ะ พบแล้ว เป็นแฟนปราสาทสายฟ้าใช่ไหมคะ เชียร์ปราสาทสายฟ้ามานานหรือยังคะ
แต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรนะครับ
ฉันเล่นฉันเอาจริงนะเนี่ย ขณะนี้ดิฉันมาอยู่ที่สแตนเชียร์ของทีมนักรบปราสาทสายฟ้านะคะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ไปตรงไหนแล้วทุกคนมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะดิฉันกำลังมองหาคนหน้าตาดีๆค่ะ ขอสัมภาษณ์เป็นผู้ชายพายเรือดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเชียร์ปราสาทสายฟ้านานหรือยังคะ
มาเชียร์แมวน้อยครับมาเชียร์แมวน้อยครับ
เอาจริงนะเจมส์ ทีมปราสาทสายฟ้าทีมว่าที่แชมป์ในปีนี้ค่ะ
ครับรู้สึกมีความสุขกับคนหน้าตาดีนะครับเข้ามาก็เลยผมรู้สึกผมหน้าตาดีขึ้นครับผมเลยไปที่ไหนไม่ได้ครับผมต้องเชียร์ทีมนี้ทีมเดียวครับไม่มีเหตุผลอื่นเลยครับ ผมชอบเหตุผลเดียว